ทีนี้ตัดเออพอตัดได้ได้ขนาดสักประมาณ เอ สี่ อ่ะ ประมาณสามสิบห้าคนนะก็ตัด ลองดูนะครับไม่ต้องใหญ่มาก อ่าลองดู เอ่อ
อืม
สามสิบห้า สี่สิบห้าใช่ไหมอ่า จะเขียนทั้งหมดไหมหรือสักสามสิบใบพอ อันนี้กระดาษนี้เรามีทั้งหมดกี่ใบ
อ่าสักครู่นะครับท่านผู้ชม
โอเค
อ่าเมื่อกี้ YouTube กับ
ไม่ต้องทั้งหมดหรอก
Facebook ดับพร้อมกันเลย
เดี๋ยวเอาสักยี่สิบใบพออ่ะเพราะเวลาเข้ากล้องก็คนถือก็อยู่ที่นี่
อ่างานงอกเลยครับกำลัง สำคัญด้วย
อ่าประมาณนั้นเนี่ยประมาณนั้นแล้วก็ไอ้นั่นก็แบ่งเป็นสามชิ้น
มีมีมี พอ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 แล้วครับขึ้นมาแล้ว
ลองดูนะ อ่าปากกาเคมีปากกานะครับ
เล่นเล่นสะดุ้งเลยเมื่อกี้ Facebook กับยู
นะอ้าวนี่ลำโพงมาจากไหนบ้างเนี่ย
อือ
เอา
ไม่มันชาร์จอยู่อ่ะ
<laughs> เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับลุงดอนกำลัง restart YouTube นะครับ อ่าแต่ Facebook กลับมาแล้วครับ
นะครับ
เครื่องมันแปลกๆมันชาร์จแล้วมัน กระทรวงไหน ที่ไหนนะ
ทีนี้ นะครับ
กระทรวงมหาดไทยก็อยู่สนามหลวงไง
โอ้โห อ่าสนามหลวงนั่นนะฮะด้านหลังห้องรอ
เดี๋ยวทุกคนมาเอานะแล้วก็เขียนนะครับเขียนนะครับ
สักครู่ครับน้องแฟรงค์สวัสดีครับ
โปร่งใสได้ไหมเออเพราะว่าเออไป ดูดิดูดูขนาดดูดิได้ไหมเล็กไปไหม อ่าโอเคอ่ะแปดอันได้โอเคเลย นะครับยี่สิบใบนะ อ่าแล้วก็มีปากกาสีไว้ให้แล้วนะครับให้พี่น้องเขียนนะครับ เขียนตามที่ผมแจ้งเขียนไทยก็ได้นะเขียนยาวีก็ได้ผมไม่รู้ว่าเรียกยาวีหรือเรียกลาวี ยาวีถูกแล้วนะนะครับ และเดี๋ยวนะครับ คนที่สามารถไลฟ์สดไปตามเพจต่างๆได้นะครับเดี๋ยวผมกับไคริยะจะไลฟ์สดนะครับเพื่อแจ้งกิจกรรมวันนี้ แจ้งพี่น้องเพิ่มเติมนะครับแจ้งพี่น้องแจ้งรัศนีเพิ่มเติมนะ แจ้งรัศนีนะครับ อย่างนี้นะครับพอเรากลับมานะครับประมาณบ่ายสองโมงครึ่งเนี่ย เดี๋ยวนะครับจากที่เราไปร้องเรียน ไว้กับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยเรื่องโครงการจะนะเนี่ยนะ ทางเจ้าหน้าที่ของคณะของกรรมการสิทธิ์จะลงมาบันทึก
อ่าสักครู่นะครับท่านผู้ชม
ปากคำ อย่างนี้นะครับ
กำลัง restart
ลงมาบันทึกปากคำเพราะฉะนั้นพี่น้อง
power bank อ่า YouTube อยู่ครับ
นะครับเดี๋ยวเขาก็จะคุยกับทุกคนนะคณะกรรมการสิทธิ์นะครับ สอง แล้วเราก็จะยื่นกรรมการสิทธิ์เรื่องการสลายการชุมนุมด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องทำหนังสือมาอีกหนึ่งฉบับ นะครับในการที่จะยื่นกับคณะกรรมการสิทธิ์ เย็นนี้บ่ายนี้ด้วย นะครับ
แป๊บหนึ่งครับป้านะ
ก็สรุปวันนี้เราจะมีสามกิจกรรมหลักนะครับ ไปมหาดไทย ยื่นหนังสือกรรมการสิทธิ์และเย็นนี้รวมตัวโตครับ ประมาณนี้นะครับ ใครพร้อมแล้วก็มาหยิบกระดาษกับปากกาไปได้เลยนะครับ เขียนได้ตัวโตๆเต็มๆเลยนะเขียนไม่ต้องยาว นะครับ ครูกอเฉียงครับครูกอเฉียงครับ
สักครู่นะครับลุงดอนกำลัง restart ยูทูบอยู่ครับ
ครูไปไหนเอ่ย นะ นะ
เขาคงจะทำตามที่นายเขาสั่งมาครับ
นะโอเค ครูบอกขอให้ครูเขียนป้ายชื่อก่อน
เขาคงไม่อยากจะฉีดน้ำใส่คนที่นอนหรอกครับเพราะเขาเองก็อายุไม่ต่ำกว่าสี่สิบปีแล้วอะครับ นะฮะแต่เพียงแค่ว่าในเมื่อนายสั่งมาเขากินเงินเดือนหลวงเราก็เข้าใจเขาอะฮะแต่เราก็อวยพรเขาไปแล้วครับ นะฮะเมื่อคืนที่เขาฉีดสุ่มสี่สุ่มห้า
ปากกาปากกาเรามีแล้ว
นะ เราก็อวยพรเขาไปแล้วครับ
เดี๋ยวนี้โอ๊ะ
พ่อมึงสั่งให้มาฉีดเหรอ
แจ้งได้นะครับ
สะดุ้งเลยครับ
อันนี้มาแล้วครับปากกาเคมีใช้ปากกาเคมีนะครับมันจะได้เห็นชัดหน่อย
ไอ้คนฉีด ลุงดอน ลุงดอนด่าเองเลย
นะครับ
เขาก็เห็นอยู่ฮะแต่เขาก็คงจะลำบากใจอ่ะเพราะเขากินเงินเดือนเงินเดือนหลวงอ่ะ
อ่า
อ่า
ไปเลยครับ
ลุงดอนนะ
อ่าได้เลยได้เลยได้เลยนะครับ
สวัสดีประโยคเดียวเขาขับไปทางนู้นเลย คือด่าได้ถูกถูกเป้าไงฮะ สักครู่นะครับกำลัง restart YouTube อยู่เดี๋ยวคุณป้าแกรออยู่ครับ ช่วงนี้มันดับบ่อยเออแอนแอนนี่สวัสดีครับ นะลุงดอนรอขุนแผนอยู่แอนดี้ แอนนี่ก็ตกขุนแผนหน่อย นะบอกว่านอกจากซื้อไก่อะซื้อแพะมาด้วย ลุงดอนจะกินข้าวหมกแพะ แอนนี่ นะก็ตกขุนแผนด้วย บอกให้ซื้อแพะมาด้วยลุงดอนจะกินโกดปลารักนะจะกินข้าวหมกแพะ กำลัง restart อยู่นะครับท่านผู้ชมรอสักครู่ครับ YouTube มันดับไปดื้อๆฮะ เสียบแบตแล้วยังดับอีก งงนะฮะ เดี๋ยวป้ารอสักแป๊บหนึ่ง นะลุงดอนแซวเล่นครับนะขุนแผนคงไม่ซื้อแพะมาจริงๆนะฮะ <laughs> ลุงดอนแซวว่าอยากจะกินนะฮะ tandoori chicken โกดปลาลักนะฮะเป็นอาหารอินเดียครับนะฮะไก่ย่างสูตรอินเดีย tandoori chicken โกดปลาลักก็คือแพะย่าง โอ้ทำไมแบบมันขึ้นช้าจังวะ อืม คุณจันมีรอสักครู่นะครับหมุนติ้วติ้วติ้วเลยครับ นะกำลังจะเข้าได้เข้าเข็ม เอาเอาเอาตามตามสบายเลยป้าตามสบายเอาขายให้พี่เขาป้า
ลุงก็เอา
เอาเอายกเลยป้าป้ายกเลย เออ รอสักครู่นะครับกำลัง restart YouTube อยู่ครับมันยังไม่ติด อ่าคุณป้อลูกหน่อยรอสักครู่นะครับ YouTube มันดับนะครับ แบตชาร์จเต็มก็จริงแต่อยู่ดีมันตัดระบบดับ ลุงดอนก็เลยต้อง restart ใหม่ นะฮะคุณป้อลูกหน่อยรอแป๊บหนึ่งนะครับ YouTube มันดับไป ลุงดอนกำลังจะชาร์จแบตให้เต็มแล้ว restart ขึ้นมา อ่าคุณโกยาครับยังไม่ได้นอนครับเดี๋ยวกลับไปนอนที่บ้านนะครับ เก็บแค่ไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวก็ต้องมาตอนสี่โมงเย็นอีก อ่าคุณจันมีรอสักครู่นะครับกำลัง restart YouTube ครับ เดี๋ยวเอางี้ เดี๋ยวผมเรียกผู้นำยาของกลุ่มให้ดีกว่า เดี๋ยวเอาไปให้ผู้นำยาของกลุ่มเขานะ นี่เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวรอสักครู่นะครับลุงดอนกำลัง restart YouTube นะครับมีมวลชนใจดีนะครับ ส่ง ผ้าห่มมาให้ นะครับมีมวลมีผู้ใหญ่ใจดีมีมวลชนนะครับส่งผ้าห่มผ่านแกร็บแล้วก็เอามาให้พี่น้องจะนะ นะครับรับเลยครับ อ่านี่ฮะคือน้ำใจจากมวลชนจากแกร็บที่มาเอามาให้บริการ นะครับ ขอบคุณมวลชนมากนะครับ มีผ้าห่มมาให้พี่น้องจะนะ นะครับเอาไว้ห่มเผื่อต้องเจอน้ำค้างหยด นะครับขอบคุณมวลชนมากนะครับท่านที่นะครับ ขอบคุณมากครับน้องครับ ลุงดอนกำลัง restart อยู่นะครับ
ก็ถ้ามาก็มาขายหน่อย
แป๊บหนึ่ง
หนักกว่าพวกนี้ อันนั้นมันของพวกมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์รับจ้าง นั้นก็มาแป๊บเดียว เดี๋ยวเขาบอกเขาอยู่ห้าวัน จ้ะ ตรงนั้นมันที่นอนของยาย ยายก็นอนอยู่ตรงนั้นหลายปีแล้วลูกยี่สิบกว่าปีแล้วอ่ะ
คุณสารวินนะ YouTube เริ่มสตาร์ทติดแล้วครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับให้แบตขึ้นมาก่อน นะฮะ YouTube ลุงดอนสตาร์ทติดแล้วครับ เดี๋ยวจะได้ทำภารกิจตามที่นะฮะท่านผู้ชมฝากมาอ๋อยังไม่ได้นอนนะครับเดี๋ยวกลับไปนอนบ้านทีเดียวเลย นะครับตอนนี้ก็ช่วยเหลือมวลชน
กลับไปนอนบ้านทีเดียวนี่ไปเมื่อไหร่เนี่ย
ยังไม่รู้เหมือนกัน
เอาหัวถึงหมอนหลับไปตาย ถามจริงเคยได้นอนเต็มอิ่มบ้างไหม
ป้าเอา นะฮะประชาชนให้อยู่ดีมีสุขก่อน เอาครับ YouTube กลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ นี่ครับคุณป้า
ครับ
แป๊บหนึ่งนะครับคุณป้าเดี๋ยว เอางี้นะคุณป้านะ เมื่อกี้ผมบอกว่า เขาคุณจันคุณจันมีเนี่ยเขาจะโอนเงินมาให้ผมพันแปดร้อยบาทฝากให้เด็กทะลุฟ้าที่อยู่ยามกับผมเฝ้าตอนกลางคืนสามร้อยแล้วให้คุณป้าพันห้าแล้วก็เอาทั้งหมดเนี่ยช่วยมวลชนไป
จ้ะ
ห้าสิบห้าสิบหกขวด
จ้ะ
เพราะเมื่อกี้เขาเอาไปแล้วขวดหนึ่งก็ช่างเขานะครับเดี๋ยวผมให้คุณป้าดูยอดว่ามีเข้ามาพันแปดจริง นะครับแล้วเดี๋ยวผมกดให้คุณป้าพันห้า
ค่ะ
แล้วก็คุณป้าเอาน้ำเนี่ยแจกมวลชนแล้วผมก็จะไลฟ์ด้วยนะฮะเอาซื่อๆอย่างนี้เลย
ค่ะ
นะครับคือผู้ชมทางบ้านเนี่ยเขาช่วยเหลือคุณป้าเขาบอกกับผมมาตั้งแต่ตอนที่ผมอยู่นะว่าเขาอยากจะเหมาน้ำเลี้ยงมวลชนแล้วให้คุณป้าเนี่ยได้กลับไปพักผ่อนไวๆลุงดอนก็บอกคุณป้าแนะนำตั้งแต่ตอนเช้าแล้วแต่ลุงดอนไม่กล้ารบกวนใครเพราะรบกวนไปหลายหลายคนหลายรอบแล้วเกรงใจประชาชนนะครับเอาอย่างนี้เลยคุณป้าดูหน้าจอกรุงไทยเน็กพร้อมกับลุงดอนเลย ขอเปลี่ยนหน้าจอ Facebook เป็นกรุงไทยเน็กนะครับ รอสักครู่นะครับท่านผู้ชมถ้าหลุดเดี๋ยวต่อใหม่ครับ Facebook